ลิเวอร์พูลสโมสรที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วันนี้กลับต้องเผชิญหนึ่งในเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนทีมมากที่สุดในรอบหลายปี โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงระดับตำนานออกมายอมรับว่า ความสัมพันธ์กับโค้ชอาร์นี สล็อตได้แตกหักแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น เขายังเผยคำพูดปริศนา มีใครบางคนไม่ต้องการให้ผมอยู่ที่สโมสรนี้ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต้องตั้งคำถามหนักว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับสะสมจนระเบิดเป็นดราม่าใหญ่ระดับสโมสร เมื่อโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ถูกดรอปเป็นตัวสำรองถึง สาม นัดติดต่อกัน ซึ่งสำหรับนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลนี่ถือเป็นสัญญาณที่ผิดปกติอย่างมาก ในแอนฟิลด์ที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ทุกสายตาจับจ้องมาที่ซาลาห์แต่เกมแล้วเกมเล่า เขากลับไม่ถูกส่งลงสนาม และยิ่งไปกว่านั้น การเลือกแท็กติกของสล็อตแต่ละครั้ง เหมือนจะส่งสารบางอย่างให้ซาลาห์รู้สึกว่า เขาไม่ใช่ตัวเลือกแรกอีกต่อไป จนกระทั่งเกมกับลีดส์เกมที่ลิเวอร์พูลควรปิดฉากอย่างสวยงาม แต่กลับปล่อยให้สกอร์กลายเป็น สามต่อ สาม ซาลาห์นั่งมองสถานการณ์ทั้งหมดอยู่ที่ม้านั่งสำรอง แบบที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในยุคของคล็อป หลังจบเกมเขาเดินผ่านโซนสื่อพร้อมสีหน้าที่บ่งบอกถึงความอึดอัดสะสมมานาน และเมื่อเขาเปิดปากทั้งโลกฟุตบอลก็ต้องหยุดฟังคำพูดนั้น มีใครบางคนไม่ต้องการให้ผมอยู่ที่สโมสรนี้ นี่คือประโยคที่รุนแรงที่สุดจากปากซาลาห์ตั้งแต่เขาย้ายมาลิเวอร์พูล และมันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ เพราะตลอด แปด ปีเขาแทบไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลย ความรู้สึกของเขาไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในคืนนั้น แต่น่าจะสะสมมานาน และคืนนี้มันระเบิดออกมาเต็มๆ วันถัดมาทุกคนเฝ้ารอว่าอาร์เน สล็อตจะพูดอะไร และเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงสงบ แต่เนื้อหากลับทำให้ทุกอย่างตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม สล็อตเริ่มด้วยการยอมรับตรงๆว่า ผมเซอร์ไพรส์มากกับคำพูดของเขา เพราะตลอดเดือนที่ผ่านมาทั้งคู่ยังคุยกันปกติ ไม่มีสัญญาณว่าความสัมพันธ์กำลังแย่ลงเลย แม้ซาลาห์จะไม่ได้ลงตัวจริง แต่สล็อตยืนยันว่าเขายังเห็นซาลาห์ซ้อมอย่างมืออาชีพ คุยกับสตาฟดีไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น นั่นทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า หรือจริงๆ แล้วความตึงเครียดมันเกิดขึ้นในใจของซาลาห์โดยที่สล็อตไม่เคยรู้มาก่อน แต่สิ่งที่ช็อกที่สุดคือการตัดสินใจของสล็อตที่บอกว่า หลังบทสัมภาษณ์เดือด สิ่งเดียวที่เขาสื่อสารกับซาลาห์คือ การแจ้งว่าคุณจะไม่เดินทางไปอิตาลีสำหรับเกมกับอินเตอร์ มันเหมือนเป็นการตอบโต้แบบสุภาพแต่เฉียบคม สุดท้ายซาลาห์ไม่ได้มีชื่อแม้แต่บนม้านั่งสำรอง และเมื่อสื่อถามว่าซาลาห์หมายถึงเขาหรือไม่ สล็อตตอบเพียงว่า ผมไม่รู้ มีแต่ซาลาห์เท่านั้นที่ตอบได้ มันเป็นคำตอบที่เปิดประตูสู่ความคลุมเครือ และทำให้ข่าวลือยิ่งระเบิดเข้าไปใหญ่ว่า ความสัมพันธ์คู่นี้อาจร้าวลึกกว่าที่คิด แล้วอนาคตของซาลาห์ล่ะ นี่คือคำถามที่ทั้งโลกฟุตบอลกำลังพูดถึง เมื่อสื่อยิงคำถามว่าซาลาห์จะกลับมามีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเจอกับไบรตันหรือไม่ สล็อตกลับตอบแบบไม่ปิดบังว่า ผมยังไม่รู้ ผมไม่สามารถตอบได้ในตอนนี้ มันไม่ใช่คำตอบแบบรักษาน้ำใจ แต่มันคือคำตอบที่ทำให้แฟนบอลหลายคนเริ่มวิตก ว่านี่อาจไม่ใช่แค่การงอนชั่วคราว แต่คือจุดเริ่มต้นของการแยกทางจริงๆ สล็อตยังย้ำว่าแม้เขาจะนิสัยใจเย็น สุภาพ แต่ไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอ และเมื่อผู้เล่นออกมาวิจารณ์สโมสรผ่านสื่อ สโมสรจำเป็นต้องตอบสนอง สิ่งนี้ทำให้คำพูดหนึ่งของสล็อตเด่นชัดขึ้นมาก ถ้าผมอยากทำให้ซาลาห์พอใจ ผมก็แค่ส่งเขาลงสนาม แต่ผมตัดสินใจไม่ทำ ซึ่งมันตีความได้สองทาง หนึ่ง. สล็อตต้องการสร้างระบบทีมใหม่ และซาลาห์อาจไม่เข้ากับมัน หรือ สอง. นี่คือการทดสอบอำนาจระหว่างโค้ชกับซูเปอร์สตาร์ของทีม แต่เมื่อสื่อถามชัดๆว่านี่จะเป็นเกมสุดท้ายของซาลาห์หรือไม่ สล็อตตอบว่า ผมไม่มีคำตอบ ไม่มีเลย นี่คือคำตอบที่ทำให้ทุกอย่างชัดเจนอย่างเดียวเท่านั้น อนาคตของซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้ว คำถามที่คาใจแฟนบอลมากที่สุดคือ ทำไมดาวยิงระดับโลกอย่างซาลาห์ถึงต้องนั่งเป็นตัวสำรอง และไม่ใช่แค่นัดเดียว แต่ถึง สาม นัดซ้อน อาร์เน่ สล็อตเปิดเผยเหตุผลที่หลายคนฟังแล้วก็ยังอดสงสัยไม่ได้ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังเจอปัญหาเชิงแท็กติกที่ยาวนาน ทั้งตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้ ทีมรับมือแท็กติกบอลยาวไม่ได้ดี เกมเปลี่ยนจากรับเป็นรุกก็ช้า ทำให้ความเปราะบางของทีมถูกคู่แข่งโจมตีซ้ำซาก สล็อตเล่าว่าเขาจึงต้องปรับโครงสร้างแดนกลางใหม่ โดยเฉพาะการเพิ่มมิดฟิลด์เข้ามาเพื่อควบคุมพื้นที่ และสร้างความสมดุลให้กับเกม ซึ่งเป็นเหตุผลที่ซาลาห์แม้จะเก่งแค่ไหน อาจไม่ใช่ชิ้นส่วนที่พอดีในแผนบางเกม ในเกมกับลีดส์เขาเลือกใช้ระบบ สี่ สี่ สอง Diamond พร้อมขยับอูโกเอกิติเก้ไปยืนฝั่งขวาแทนตำแหน่งที่ซาลาห์ถนัด แม้ทุกคนรู้ว่าซาลาห์สามารถเล่นตรงนั้นได้ แต่สล็อตตัดสินใจเลือกเอกิติเก้เพราะต้องการโปรไฟล์ผู้เล่นที่มีการไล่บีบสูง และลงช่วยเกมรับได้มากกว่า และนี่แหละคือปัญหา เพราะคำอธิบายนี้เหมือนบอกไกลๆว่าซาลาห์ไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในแผนของสล็อตทุกเกมอีกต่อไป ซึ่งสำหรับซูเปอร์สตาร์ของทีม นี่คือเรื่องรับได้ยากที่สุดอย่างหนึ่ง ดราม่านี้ร้อนแรงขึ้นไปอีกขั้น เมื่อเจมี่คาราเกอร์ คนที่อยู่กับลิเวอร์พูลมาตลอดชีวิตค้าแข้ง ออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้แบบไม่อ้อมค้อม ไม่เกรงใจชื่อเสียงใดๆของซาลาห์ในรายการ Monday Night Football คาร่าออกมาพูดคำหนึ่งที่ทำให้สื่ออังกฤษสะเทือนทันทีว่า มันคือ disgrace น่าอับอายมาก เขาไม่เชื่อว่านี่คืออารมณ์ชั่ววูบหลังเกม แต่เป็นการกระทำที่ผ่านการคิดมาแล้ว ซึ่งเขามองว่าการที่ซาลาห์ยืนให้สัมภาษณ์ในโซนสื่อที่เขาแทบไม่เคยทำและพูดประโยคแรงที่สุดในรอบ แปด ปี นี่คือการสื่อสารเชิงกลยุทธ์มากกว่าแค่ความหงุดหงิด คาร่าเชื่อว่าซาลาห์และทีมงานของเขารู้อยู่แล้วว่าคำพูดนี้จะสร้างแรงกระเพื่อมมหาศาล และมันถูกออกแบบมาเพื่อกดดันสโมสรในช่วงที่ทีมกำลังอ่อนแอที่สุด แต่แม้จะวิจารณ์อย่างหนัก คาราเกอร์ก็ยังพูดจากใจว่า ผมหวังว่าเขายังไม่ได้เล่นนัดสุดท้ายให้ลิเวอร์พูล เพราะสำหรับแฟนบอลจำนวนมากรวมถึงคาร่าเอง ซาลาห์คือหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคลิเวอร์พูล แต่ในโลกฟุตบอล ความยิ่งใหญ่ก็ไม่ได้การันตีว่าทุกอย่างจะจบสวยงามเสมอไป
เมื่อมองให้ลึกลงไปกว่าเรื่องดราม่า สิ่งที่นักวิเคราะห์จำนวนมากพูดตรงกันคือ นี่อาจไม่ใช่เรื่องความรู้สึกหรือแท็กติกเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเกมอำนาจที่กำลังก่อตัวขึ้นในลิเวอร์พูล รายงานจาก Sky Sports อธิบายว่า การที่ซาลาห์เลือกเวลาให้สัมภาษณ์พอดีกับช่วงที่ทีมไม่ชนะใคร สาม นัด และช่วงที่สล็อตกำลังโดนกดดันมากที่สุด มันมีความหมายบางอย่าง ซาลาห์พูดถึงหลายประเด็น แต่ชื่อเดียวที่เขาเอ่ยอย่างชัดเจนคืออาร์เน่ สล็อต ไม่ใช่สโมสร ไม่ใช่สตาฟคนอื่น ไม่ใช่บอร์ดบริหาร แต่มุ่งตรงไปที่หัวหน้าโค้ชทันที มันจึงทำให้สถานการณ์ดูเหมือนซาลาห์ versus สล็อต โดยที่ทั้งสองคนต่างเป็นตัวละครสำคัญ ฝั่งหนึ่งคือสตาร์เบอร์หนึ่งของทีม ผู้ทำประตูมากที่สุดเกือบทุกฤดูกาล อีกฝั่งคือเฮดโค้ชคนใหม่ ที่กำลังพยายามวางระบบของตัวเอง นี่คือความขัดแย้งแบบคลาสสิกในโลกฟุตบอล ผู้เล่นที่ใหญ่กว่าโค้ช versus โค้ชที่ต้องการสร้างอำนาจของตัวเอง ถ้าสโมสรเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของลิเวอร์พูลในทันที ท้ายที่สุดแล้ว อนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลกำลังอยู่บนเส้นด้าย ซาลาห์เหลืออีกเพียงไม่กี่เกมก่อนเดินทางไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ซึ่งหมายความว่าถ้าเขาไม่ได้ลงเล่นในเกมก่อนหน้านั้น อาจไม่มีโอกาสลาลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์อีกเลย หลายฝ่ายเชื่อว่าการแข่งขันกับไบรตันในสัปดาห์หน้าอาจกลายเป็นเกมอำลาของเขา แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอน เพราะสล็อตไม่ปิดประตู แต่ก็ไม่ยืนยันอะไรทั้งสิ้น ภาพที่เห็นตอนนี้คือทั้งคู่ต่างยืนอยู่ในจุดที่ไม่ถอย และสโมสรเองก็ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะยืนข้างซูเปอร์สตาร์หรือจะสนับสนุนโค้ชคนใหม่ให้ทำทีมในแบบของเขา สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เหตุการณ์ครั้งนี้จะถูกจารึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของลิเวอร์พูล ทีมที่เคยสงบนิ่งและเป็นหนึ่งเดียว มาวันนี้กำลังสั่นคลอนจากความขัดแย้งระหว่างสองบุคคลที่สำคัญที่สุดในสโมสร ไม่ว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไร แฟนบอลคงต้องเตรียมใจ เพราะมันอาจเป็นการจากลาที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยจริง ๆ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ